เพื่อนถึงกับพูดแบบนี้ ลินซี่ เปิดใจเกี่ยวกับพรพรรณ ลูกยางสาวทีมชาติไทย ต้องบอกว่ากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นสำหรับชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตสาวทีมชาติไทยที่ฤดูกาลนี้ย้ายไปเล่นให้กับออร์แลนโดวานคีรีสโมสร volleyball ในลีกสหรัฐ โดยนักตบลูกยางสาววัย สามสิบเอ็ด ปีทำผลงานช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยมจนต้นสังกัดสามารถคว้าชัยชนะได้ เก้า เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรแถมยังไม่เคยมีสโมสรไหนในลีกทำได้มาก่อนทำให้พรพรรณเกิดปราดได้รับการยอมรับจากสื่อแดนมะกันเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจรวมทั้งได้รับการยอมรับจากบรรดาเพื่อนร่วมทีมออร์แลนโดวานคีรีเป็นอย่างมาก ซึ่งลินซี่ฟานเดอร์ไวตัวตบหัวเสาของทีมถึงกับเปิดใจถึงผลงานของเธอในสนามที่โดดเด่นขึ้นมากว่าเป็นเพราะได้รับการช่วยเหลือจากพรพรรณเกิดปราดมือเซตสาวทีมชาติไทยมันเป็นเกมที่สนุกมากๆฉันไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นกับชมพู่มากนักแต่มันเป็นความฝันที่สมบูรณ์แล้วที่ฉันได้เล่นกับเธอในสโมสรแห่งนี้เธอเป็นมือเซตที่บ้าระห่ำมากๆเซตได้ในทุกจังหวะฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันสามารถตีบอลทุกลูกที่เธอเซตมาได้ถ้าฉันไม่สามารถตบทำแต้มได้มันจะทำให้ฉันรู้สึกผิดเพราะเธอเซตลูกมาให้ดีมากๆมันทำให้การเล่นดูง่ายมากนักตบลูกยางสาวสหรัฐเปิดใจสำหรับพรพรรณเกิดปราดฤดูกาลนี้ทำไปได้มากถึง หกร้อยยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ให้กับทีมนอกจากนี้ยังได้รับการโหวตจากแฟนๆให้ติดทีมออลสตาร์ สองพันยี่สิบห้า รวมตัวท็อปลีกอเมริกาและเป็นนักกีฬาต่างชาติเพียงรายเดียวที่ได้รับการโหวตให้ติดทีมในครั้งนี้